สวัสดีครับ ผมช่างออฟราชบุรีนะครับ วันนี้จะมาส่งงาน ไม้ชิงชัน ทรงกำคอคลาสสิกนะครับ งานก็จะประมาณนี้ครับ เซฟสแตนเลสตัดเงานะครับ บูทสแตนเลส ลายก็ประมาณนี้ครับ ไม้ชิงชันทั้งลำนะครับ ศูนย์หน้าก็จะเป็นตาเยี่ยวครับ ไล่น็อตสแตนเลสนะครับ งานก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวลองดูอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ข้างใต้ครับ สนใจงานสั่งได้ที่ Facebook ช่างออฟราชบุรีนะครับ นี่ครับ ปีกเป็นปีกดำกัดลายนะครับ ทรงก็ประมาณนี้ครับ กำคอคลาสสิกครับ โอเคครับ สวัสดีครับ